ตอนนี้แบบ iPad เหลือแค่สเปอร์เซนต์ะคะทุกคนไม่ใช like ่อุปสรรคค่ะเราจะทําให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้เพลงสติ๊กเกอร์เป็นเพลงที่เบามมาสำหรับพิมเบาแบบเบาเบาเจอเด็ดมากเลยทุกคนสวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช n แนลพิมมิสนะคะวันนี้พิมพ์จะมารีแอคชั่นเพลงสติ๊กเกอร์ของ NCT 1 <t eter> <t eter> um, 2 7นะคะเดี๋ยวไปดูกัน ก็คือพิมพ์ยังไม่ได้ดู MV เลยนะทุกคนแล้วก็เห็นว่าเพลงเนี้ยมันเป็นเพลงที่แบบฟังยากอีกเหมือนเคยเดี๋ยวไปดูกันนะคะจจับปากแล้วทุกคน can't be a g e r b b a m back at the band wish you could up high what o o no o o a y b e yeah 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 can't let me a j yeah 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 d i belt them p y e a h yeah yeah can't s 정말 i don't want y e a h yeah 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 just c h i g u e

고, 존, 나, 나, 차, 라, 마, 리, 존, 마, 씨, 가, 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 씨,,, 씨, 가, 씨,, 씨, 가, 씨,,,,, 가, 씨, 씨, ทั้งสติ๊กเกอร์ในรายการเพลงนะคะแล้วก็ดูนเลมาไหนด้วยเขาใส่ชุดเหมือนแบบเป็นชุดสูทมีความมด,ดีหน่อยอะไรอย่างเงี้ยต่ความคิดแล้วไม่รู้พูดถูกแบบ

Tendo maria, ah, Hàng ngày, tôi vừa l l i vừa ngồi suy nghĩ, vừa

쫓는 어른아이처럼 말이야 Falling into my love My hey. sugar 들어봐봐 이건 절대 입에 발린 말이 아니야 그 가져왔던 내 모든 감정들은 맞이하기 위한 네가 걸 네가 보슬한 그 말이야 <목소리> 내 옆에다 꼭 붙여있어봐 No drama, 너 no, 없이는 관객이 하나도 없는 yeah, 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 yeah. 그런 모든 drama. 우리 같이 둘만의 파티를 열어 어디 너만의 앞에 꾸적마 no, 준비가 됐었곧 바로 청소가 봐봐. Let's go, let's go. Roll up to the party, roll up, roll up. Roll up to the party, roll up, roll up. Roll up to the party, roll up, roll up. ใครท,ที่เหมือนกั่คอมเมนต์เสียงร้องเป็นเหมือนแบบเหมือนแบบไม่น่าเหนื่อยแต่เหนื่อยอะ ค่ะวิเอาเข้าไป ending หมดดีกว่าขอ ending หมดทุกคนนะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปดูเรย์มอนเน่ชอบเรย์มอนเน่เลยนะตอน

You listen to battle tell her back a proof. Don't you Daddy, talk to y'all like cherry bomb. cherry bomb. Take a notch you're not, a way to You can catch me cause I so don't wait. Yeah, hold up, hold up. man. Uh, uh, สวยเด็ดมากไวยทุกคนชอบแบบอะไรก็ Punchline คือตูวเ

태그네디 룩콘 트립.

รู้สึกว่า,วาเ,เ,เอะไนะ่าะทุกคน้าอูเป็นคนที่ทำอะไรแบบเขา,าไม่หมดอเลย ยูสัเตะหลายรอบมากนะเน,ะนะี้าแตอันนี้เราก็ลยเอ็มวีแล้วน s น

จบละจบแล้ว,บลวจบแล้วทุกคนจบแล้วค่ะคือตอนนี้แบบ iPad เหลือแค่สีอร์เซนะคะทุกคนไม่ใช่อุปสรรคค่ะเราจะทำให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้นี่จะเป็นมาร์คจองอูจานี้ ที่วานเป็นคนที่หารูปีครั้งก็คือคือเขาหน้าตาคมเลยมั้งทำอะไรถ่ายแบบไหนก็คือคมนี่ใครอะแพ็อีวะนีไม่ใช่จองอูกงแล้วค่ะทุกคนแต้วดูรูปนี้ไหนเจเจ <laughs> เห็นเจไม่ได้เลยนะคะทุกคนทำไมโอ้โห ต่างหูใหญ่มากอันนี้เป็นชุดที่ขึ้นไลฟ์นะคะในรายการเพลงนี่ชุดนี้แต่ชอบชุดของเลมอนเนตมากเลยอะ่ะทคนเซตนี้คือเซตนี้คือดีได้ชุดนี้ดีทุกคนเลยค่ะ ชลมอนเน่ใช่ปะใช่แหละใช่ปะใช่แหละทุกคนเออใช่เห็นไหมชลมอนเน่นะคะ آ, มเออชลมอนเน่ดีทุกคนเลยชอบนี่เหมือนเจจะลด,ดความอ้วนเห็นสันการชัดมากเลยอะ่ะเขาอาจจะออกเขาอ,ออก อาจจะออกกําลังกายอยู่แล้วแต่ก็คือออกกับเดิมพร้อมก็ถ่ายรูปไปเห็นสันาำชัดมากเลยค่ะหน้าแบบนี้เป็นคอสตูมดีมากเลยเพลงเพลงเรื่นีไหนนะก็ถ้าถามความคิดเห็นพิม์นะคะว่าเพลงสติ๊กเกอร์เป็นไงบ้างเพลงสติ๊กเกอร์เป็นเพลงที่เบามากสำหรับพิม์เบาแบบเบาเบาหกคนการเต้นการร้อง ไม่เอาเอาการเต้นก่อนปกติเขาจะเน้นเต้นเนาะเต้นเนี่ยคือก็เต้นหนักแหละแล้วก็คือถ้าเทียบกับเพลงอื่นก็คือเบาไปเลยแล้วก็เนื้อเพลงนะคะร้องเพลงอนะไรเงี้ยเหมือนเขาว่าเน้นให้ทุกคนน่ได้ร้องเยอะมากขึ้นเหมือนเน้นเสียงแล้วว่าเฮ้ยเขาสามารถร้องแบบนี้ได้นะอะไรเงี้ยค่ะก็ถือว่าโอเคนะคะทุกคนคอนเซปต์หรอคอนเซปต์ก็เฉยๆกับเพลงสตต๊ิเกร์เนาะต่อมานะคะที่ไปดูก็คือของ เลมอนเอดเลมอนเอดเป็นอะไรที่พิมชอบมากไม่วอ่อาจ,จะดนตีไม่ว่าจ,จะเสือ้อผ้าคือชอบไปหมดเลยค่ะแล้วก็อะไรนะที่พิมดูไปเมื่อกี้คิดว่ามันรวมเยอะๆอ่ะแล้วก็นะที่พิมดูไปเอาะเพลงรถทริปบิงเดอะนอยส์นะคะเพลงรถทริปแต่งตัวน่ารักกัมากเลยทุกคนชอบเหมือนเหมือนอารมณ์อารมณ์เหมือนตอนออก ออกโปรโมทเพลง Touch เลยค่ะชอบน่ารักทุกคนเลยอะอแล้วก็บิงเดอะนอยส์เหรอคะบิงเดอะนอยส์ก็เต้นเต้นหนักดูกนะเต้นเต้นหนักกับเพลงที่โปรโมทอีกนะคะพิมก็ยังไงก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะที่ดูคลิปกันมาจนจบนะคะทุกคนมีความคิดเห็นยังไงแบบแสดงความคิดเห็นกันได้นะว่าเออชอบคอสตูมเพลงไหนมากกว่ากันรูร้ว่าอยากให้พีิมี e a c เพลงอะไร กคอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะขอบคุณที่ดูกันจนจบนะคะแล้วเจอคลิปใหม่อุ๊ยโอ๊ยขอบคุณที่ดูกันจนจบนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหนะะ้าค่ะบ๊ายบาย